ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สิมาพูดถึงไอ้ สแปมเนาะสแปมในช่อง ก็เมื่อวานเนี่ยผมไป เช็คใน ข้อความนะใน วาย ที นะ ก็ปกติก็ อาทิตย์หนึ่งจะเช็คเทื่อหนึ่งนะ พอดีเมื่อวานไปเช็คว่า ไอ้ข้อความไอ้ข้อความหรือฟีเจอร์ตรงที่มัน มีคำว่า อาจเป็นสแปมนั้น บ่มี ผมก็งงๆ <laughs> เอ้าคือบ่มีปกติมันสิมีนะ ปกติมันสิมีข้อความ เผยแพร่แล้วกับเพื่อตรวจสอบแล้วก็มี อาจเป็นสแปมนะ แต่ว่าผมไปเบิ่งบ่มีบ่มีเฉยวันนี้มัน ก็เลยงงๆ ก็เลยได้ ทำคลิปมาบอกพี่น้องว่า ไอ้ช่องพี่น้องเป็นคือผมหรือเปล่านะ ถ้าก็หันย้อนไปประมาณ ต้นเดือนนะรู้สึกว่าผม มีอีเมลมาบอกอยู่ว่า ไอ้ YouTube สิมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชุมชนเกี่ยวกับไอ้ ฟีเจอร์ตัวนี้ว่าสิตัดออกนะ ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดประมาณนี้นะ เท่าเท่าที่จำจำได้เลย เดี๋ยวยังไงพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้เลยว่า ในช่องพี่น้องเป็นหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมอยากรู้นะ ว่ามันสิคือกันบ่แต่ผมก็ถามหลายคนแล้วนะถามทีมงานถาม ไอ้ น้องคม น้องนิดน้องหยังหลายคนอยู่นะ ของเขาเจ้าบ่เป็นนะแต่ว่าของผมเป็นหรือว่าอาจสิเป็นเฉพาะช่องที่ มีโฆษณาที่ผ่านไปแล้วหรือจั่งใดก็บ่จักนะ แต่ผมก็เห็น YouTube มันก็บ่เคยปกติก็ อัปเดตตลอดอยู่แล้วเนาะเดือนหนึ่ง บางเทื่อเดือนหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อนี่นะ แต่ช่วงหลังๆนี่ YouTube อยากหลอนนิดนึงอะนะ <laughs> ก็เลย อยากถามพี่น้องนะว่าเป็นแนวใดแน่นะ ถ้าถามผมนะ ถ้าตัดถ้าตัดไอ้ฟีเจอร์ตัวนี้ออกได้นะ ผมก็ว่าโอเคเลย ก็ถือว่า เพราะว่ามันเฮาสิบ่ได้เสียเวลานำ เดี๋ยวมีสแปมเดี๋ยวมีสแปมหั้นนะเดี๋ยว ต้องเช็คบางเทื่อสแปมเป็นยี่สิบ สามสิบนะ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งภาพว่ามันเป็นจั่งใดไอ้ช่องผมนะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งครับ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งภาพว่า เป็นจั่งใดครับ เนี่ยครับปกติในในหลังบ้านพี่น้อง มันสิมี สามฟีเจอร์เนาะเผยแพร่แล้วระงับเพื่อตรวจสอบ แต่ว่าข้อความที่สามนี่คือว่าอาจเป็นสแปมเนี่ยของผมมัน โดนตัดไปแล้วครับ ตัดไปเมื่อวานนี่ผมเพิ่งเบิ่งเมื่อวานนะ เนี่ยครับมันหายไป เนี่ยครับปกติอ่ะปกติมันต้องมีสามช่องไอ้สามฟีเจอร์นี่แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าช่องผมอ่ะ บ่มีณตอนนี้นะบ่มีอะ ผมก็มีอยู่สองอย่างที่ในในความรู้สึกผมนะ ในความคิดผมนะ ถ้ามันบ่มีไอ้ ถ้ามันบ่มีไอ้ฟีเจอร์ตัวที่อาจเป็นสแปมออกไปนี่ มันสิเป็นข้อดีไง เราบ่ต้องไปเสียเวลาพะวงว่า ข้อความมันสิเป็นสแปมหรือว่าบ่เป็นน่ะนะ แต่ในทางกลับกัน เอ่อ ถ้าเกิดว่า น้องสายรุ้งคมระทวยจั่งซี้ ไอ้ คอมเมนต์มาจั่งซี้นะคอมเมนต์แล้วมันเป็นสแปมจั่งซี้นะ แล้วในช่องผมมันบ่มีคำว่าอาจเป็นสแปมนี่นะ อันนั้นก็คือเข้าใจตรงกันเลยว่าผมบ่สามารถสิรับรู้ได้เลยว่า น้องสายรุ้งกับคมระทวยไอ้ คอมเมนต์มานะ อันนั้นผมก็ สิบ่รู้เลยนะ อันนั้นก็คือเข้าใจตรงกันเลยว่า เป็นหยัง ผมจึง ผมจั่งบ่ตอบไปนะว่าบ่บ่ตอบคอมเมนต์อะนะก็คือผมบ่เห็นข้อความนะบ่เห็นคอมเมนต์อะนะ คือสิ มันมันสิเป็นแนวนั้นนะมีอยู่สองอย่างที่ผมคิดนะ แต่หั้นอย่างอย่างแรกที่ผมคิดน่ะก็โอเคอยู่ก็ถือว่าดีอยู่ ที่ได้ลดภาระนะ ที่ลดภาระให้เรา เราจั่งบ่พะวงคือสมัยก่อนนะ นี่ครับ บ่มีเลยอาจเป็นสแปมนี่บ่มีเลย ผมไปเช็คอยู่หลังบ้านก็เห็นข้อความนี่แหละครับ ข้อความที่ จะยุติ ภายในวันที่ยี่สิบแปดนี่ครับ นี่ครับ ข้อความนี่ผมก็พยายามทำความเข้าใจอยู่ ก็หลังๆมาสองพันยี่สิบนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน ทุกอย่างจากระบบ YouTube เนาะ ก็ ต้องเข้าใจอยู่ว่า ทาง YouTube ก็ พัฒนา หา สิ่งที่แก้ไขสิ่งที่ ใหม่ๆมาเนาะ ก็พยายามก็เข้าใจอยู่แต่ว่าสำหรับฟีเจอร์ตัวนี้มันก็บ่ได้รับ ผลกระทบผม ปานใดแต่ในความรู้สึกในทางกลับกันความรู้สึกผมว่า ดี ดีตรงที่ว่าเราต้องบ่บ่ต้องพะวงคือสมัยก่อนน่ะนะ สมัยก่อนแล้วเดี๋ยวเป็นสแปมเดี๋ยวเป็นสแปม บางเทื่อยี่สิบ สามสิบข้อความจังซี้นะ ไล่ลบกัน <laughs> ก็จังไดก็มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็จังไดก็เข้าใจตรงกันเด้อหา ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะ คิดอย่างที่สองนะคือว่า อ่าข้อความใดที่เป็นสแปมที่คอมเมนต์มาในช่องผมนะ ถ้าเกิดคอมเมนต์มาแล้ว มันเป็นสแปมนะ แล้ว บ่เห็นผมตอบไปก็แสดงว่าผมบ่เห็นข้อความเด้อพี่น้องเด้อต้องขออภัยเด้อเพราะว่า ผมก็บ่ได้นั่นนั่นผม ตอบคอมทุกตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ ผมใส่ใจทุกคอมเมนต์ใส่ใจ แต่ว่าหันบ่มีในฟังก์ชันตัวนี้ผมก็ จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็จังใดก็พี่น้องเขาคอมเมนต์มาได้เด้อผมอยากรู้นะว่า หลายๆช่องเป็นคือผมหรือเปล่านะ สำหรับช่องผมมันบ่มี ฟีเจอร์ตัวนี้แล้วนะ เอาโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณมากครับ